คำเตือน mod นี้เป็น mod ที่เกี่ยวกับระบบการเล่นนะคะ เมื่อมีการอัปเดตตัวเกม โปรดตรวจสอบ mod นี้ด้วยว่าได้มีการอัปเดตให้ทันสมัยตามตัวเกมหรือไม่ หากไม่มีการอัปเดตมาเป็นเวลานานและตัวเกมมีปัญหา โปรดนำ mod นี้ออกก่อน จนกว่าผู้สร้างจะมีการอัปเดต แล้วจึงค่อยโหลดเวอร์ชันที่อัปเดตแล้วมาลง โปรดใช้งานด้วยความระมัดระวังนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากส้มๆ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ส้มๆนะคะ วันนี้ส้มก็จะมาแนะนำทรงผมของ creator ที่มีชื่อว่า Simpliciaty นะคะ ซึ่งหลายๆคนน่าจะได้เคยใช้หรือว่าอาจจะกำลังใช้งานอยู่นะคะ ก็ช่วงหลังๆมาเนี่ยที่ออกเป็นทรงใหม่ๆอ่ะการโหลดเขาก็จะมีสไตล์เปลี่ยนไปนิดหน่อยก็มีคนทักเข้ามาถามส้มเหมือนกันว่าแบบ ทรงผมเหมือนเขาใช้ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือมันเป็นขั้นตอนการโหลดที่เหมือนจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะ แต่ว่ามันไม่ได้ยากอะไรนะคะ เขาก็แค่แบบ มีการ <laughs> เหมือนทำไฟล์ออกมาเยอะ แล้วก็แบ่งการโหลดเป็นคนละ host เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเชื่อมโยงไปถึงตัว mod อีก mod หนึ่งนะคะ ที่ใช้ร่วมกันกับทรงผมของ Simpliciaty นะคะ ซึ่งก็คือ mod Color Slide for Hair Accessory หรือ Closet นะคะ ซึ่งก็เป็น mod ที่เป็นเหมือนแบบให้เราเลือกวงล้อสีได้อย่างอิสระนะ แต่ว่ามันจะ support กันเฉพาะแค่ เสื้อผ้าทรงผมเครื่องประดับที่ทำมา support กับตัว mod Color Slide นี้นะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวขอเลื่อนไปที่ทรงผมด้านล่างก่อนนะคะ นี่อันนี้ก็คือ ทรงผมของ Simpliciaty นะคะ ซึ่งทรงผมรุ่นเก่าๆเนี่ยไม่ได้มีการแก้ไขอะไรก็โหลดเล่นได้ปกตินะคะ ในส่วนที่เป็นทรงผม ที่ออก ใหม่ๆช่วงหลังๆนี้นะคะ มันจะมี2เวอร์ชันคือเวอร์ชันที่เป็น main เวอร์ชันปกตินะคะ กับเวอร์ชันที่เป็นสเปกตรัมนะคะ ซึ่งจะเป็นเวอร์ชันที่เป็นสีแบบนี้นะอ่ะโอเค สังเกตนะคะ เห็นไหมว่าอันนี้คือทั้ง2เวอร์ชันอะมันสามารถลงทั้งสองลงทีเดียวทั้ง2เวอร์ชันก็ได้ หรือว่าจะเลือกลงแค่เวอร์ชันใดเวอร์ชันหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน ต่างกันก็คืออันนี้จะเป็นเวอร์ชันปกตินะคะ เวอร์ชันปกติก็คือเลือกสี ตามปกติเลย เลือกสีอะไรก็คือตามปกติแบบนี้เลย ส่วนเวอร์ชันสเปกตรัมนะคะ จะเป็นแบบนี้เขาจะไม่มีสีให้เลือกด้านบน แต่ ให้เรากดตรงนี้นะคะ นี่เลื่อนลงมาปลายรูปตัวอย่างนะคะ ก็จะมีให้เลือก นี่แบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะเป็นสีเมนหลักก็จะเป็นสีนี้ แล้วก็จะมีแบบสไลด์ให้เลือก สไลด์ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสไลด์ในการเลือกสีนะคะ ถ้าเราค่อยๆเลื่อนไปเราก็จะเห็นว่าสีเขาจะค่อยๆเปลี่ยนเห็นไหมคะ ฟึบ เราก็ดูก่อนว่าเราเนี่ยชอบอยากได้สีที่เป็นโทนสีไหนนะคะ อย่างแบบส้มอยากได้โทนสีชมพูใช่ไหม ออกชมพูหน่อยเป็นชมพูแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นความทึบแสงนะคะ แนะนำว่าให้ปรับความทึบแสงเนี่ยคือเป็นสูงสุดตรงนี้ตลอดนะคะ เพราะว่าถ้าย้อนลงไปเนี่ย เห็นไหมคะว่าสีผมจะโป่งแล้วมันจะดูขาดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือคำแนะนำก็คือปรับไว้ให้สุดตรงนี้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นความอิ่มตัว ซึ่งถ้าเรา ลองเลื่อนดูเห็นไหมคะว่า จากสีเดิมที่เราเลือกไว้เนี่ย ถ้าปรับไปทางซ้ายมันจะซีดลงนะคะ ค่อยๆซีดลงนะคะ หรือถ้าปรับไปทางขวามันจะเข้มขึ้น เห็นไหมคะ เข้มจนแบบชมพูแบบแป้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ดูว่าเราอยากได้สีประมาณไหนนะคะ สมมุติแบบ ส้มก็เอาชมพูเฉดนี้นะคะ เฉดประมาณนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่จะเป็นความสว่าง ซึ่งเราก็ถ้าปรับไปทางซ้าย มันก็จะเป็นการที่แบบเหมือนไปผสม ความมืดให้มัน นิดนึง คือเหมือนจะแบบเป็นสีมืดๆผสมเข้ามานะคะ จะเป็นแบบนี้ หรือว่าถ้าปรับไปทางขวาเลย มันก็จะสว่างแบบสีไบรท์ขึ้นมาแบบดูผมมีออร่าอะไรประมาณนี้นะคะ แนะนำว่า เราก็ปรับไปตามที่เราชอบว่าเราอยากจะได้ประมาณไหนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราชอบที่เป็นสีแบบนี้แล้วแบบข้างหน้ามาแล้วเราอยากจะใช้อีกเผื่อเปลี่ยนไปเงี้ย ให้เรากดบวกตรงนี้ไว้นะคะ สีเขาจะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่เขาจะเพิ่มมา ให้เราเลือก แต่ว่าข้อเสียมันก็คือว่า มันคือเหมือนประมาณว่าเลือกไว้ทรงไหนมันก็ทรงนั้นน่ะ พอไปดูแบบทรงอื่นน่ะ มันก็จะมีแค่สีเดียวนะคะ ซึ่งเราก็ต้องไปนั่งทำทีละสีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะค่อนข้างแบบเสียเวลาตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างคืออีตรงเนี้ยถ้าเราไม่กดปิดเองอ่ะ มันก็จะไม่ปิดสมมุติว่า เนี่ย สมมุติว่ากดมากดเปิด ตรงนี้มาใช่ไหม เนี่ยกดเปิดแถบตรงนี้มา ถ้าเราไปคลิกตรงอื่นปุ๊บปุ๊บอีแถบตรงนี้มันก็จะยังอยู่ มันจะไม่หายจนกว่าเราจะมากดซ้ำที่เดิมอีกทีหนึ่งมันถึงจะหายไปนะคะ มันไม่ได้แบบเป็นอัตโนมัตินั่นเองนะ แล้วก็ ไอ้แถบเนี้ย มันมีขึ้นในทุกอันนะคะ พอลงตัว mod Color Slide ไปอะค่ะ มันมีขึ้น อันที่แบบไม่ได้รองรับนะคะ มันก็มีขึ้นไปด้วย มันก็จะสร้างความน่ารำคาญถ้าเราเผลอคลิกไปโดน แต่ทรงอื่นๆนี่ก็คือแบบที่ไม่ได้รองรับนะคะ เราก็คือเลือกสีข้างบนตามปกติเลยนะ อ่ะ โอเค นี่มันก็จะแต่ว่าส้มว่าข้อดีอย่างหนึ่งของมันเลยก็คือแบบสำหรับคนที่แบบชอบ เลือกสีเองที่แบบ เฮ้ยทรงแบบเฮ้ยอยากได้สีประมาณนี้แต่ว่าบางทรงมันไม่มีสีประมาณนี้นะคะ แบบพอมาเลือกเนี่ย มันก็จะมีสีที่ทำให้เราปรับได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ส้มไม่แน่ใจว่ามีเจ้าอื่นนอกจากSimpliciaty อีกไหมนะคะ ที่รองรับกับตัว mod Color Slide นี้นะคะ เท่าที่ดูที่แบบ รองรับหลายๆทรงเลยก็คือของ Simpliciaty นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าคือแบบที่ออกล็อตใหม่ๆ นี่ก็คือรองรับกับ Color Slide หมด แต่ระวังนิดนึงนะคะ ตัว mod เนี้ย มันเป็น mod ระบบเนาะมันเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับระบบ ของเกมนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเกมมีอัปเดตอะไรแล้วแบบ เวลาที่เรามาหน้า CSS แล้วเราปรับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันมีปัญหามันบั๊กนู่นนี่นั่นน่ะ ต้องลองเอา mod นี้ออกนะคะ แล้วก็กลับไปดูที่หน้าเว็บว่าตัว ของ Creator เองมีการอัปเดตให้มัน support กับเวอร์ชันล่าสุดของตัวเกมหรือยังนะคะ ก็ระวังกันนิดนึงเนาะเล่น mod ระบบบางทีแบบ เล่นได้วันนี้เล่นได้ปกติพรุ่งนี้มีอัปเดตเข้ามาเอ้ยมันเป็นนู่นนี่นั่นโวยวายไปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบบมาเช็คดู mod ก่อนนะว่าเราลง mod ระบบอะไรไว้ก็ไปเอา mod ระบบอันนั้นออกก่อนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการโหลดดีกว่านะคะว่าโหลดยังไง วิธีการโหลดนะคะ โหลดเหมือน CC ทั่วๆไปเลยค่ะ คอนเซปต์ก็คือโหลดแล้วก็แตกไฟล์แล้วก็เอาไปลงในแฟ้ม mod เพียงแต่ว่า ในการโหลดอ่ะมันจะมี2เวอร์ชันใช่ไหมคะ เดี๋ยวส้มจะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะอ่ะอันนี้ก็คือหน้าบล็อกของคุณ Simpliciaty นะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่านอกจากทรงผมแล้วคุณ Simpliciaty ก็ยังทำเสื้อผ้า CC เสื้อผ้าแล้วก็ CC เครื่องประดับนะคะ ซึ่ง CC เสื้อผ้าแล้วก็ CC เครื่องประดับ น่าจะแค่เสื้อผ้านะ เสื้อผ้ากับทรงผมนะคะ ก็จะ support กับตัว mod Color Slide นะคะ สังเกตแถบสีตรงนี้เห็นไหมคะ อันไหนที่เขาทำเป็นแถบสีสันสายรุ้งแบบนี้แสดงว่ามันรองรับกับตัว mod Color Slide นั่นเองนะคะ อ่ะถ้าใครอยากจะเลือกโหลดทรงผมนะคะ ก็คลิกที่ Hair ตรงนี้ ที่ส้มไม่พาไปหน้าPatreon เลย เพราะว่าดูเลือกแบบนี้มันจะง่ายกว่า จะเห็นแบบกว้างกว่าว่า มีทรงอะไรให้โหลดบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าคลิกไปอย่างสมมุติคลิกอันนี้ไปฟึบ แล้วเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ ให้สังเกตดูตรงนี้นะคะ ตรงดาวน์โหลด Patreon ตรงนี้ ปิดก่อนเกะกะ ตรงดาวน์โหลด Patreon ตรงเนี้ยเขาจะมีคำว่า Public Release ก็คือจะ แจกจ่ายเป็นสาธารณะในวันที่ 16 เมษายนนะคะ เท่ากับว่าตอนนี้ถ้าเข้า Patreon ไปปุ๊บ อันนี้ก็จะยังล็อกอยู่นะคะ ยังโหลดไม่ได้ยกเว้นว่า donate ให้กับ Creator ไปนะคะ เรากลับมาที่หน้านี้ ดูนะคะ เดี๋ยวส้มลองจิ้มเลือกสักหนึ่งทรง เป็นทรงนี้ละกันนะคะ นี่ ปุ๊บ พอมาตรงนี้เห็นไหมคะว่า ตรงดาวน์โหลดอ่ะเขามี ให้เลือกแล้วนะคะ ว่าดาวน์โหลดปุ๊บตรง Patreon หรือว่า CurseForge ตรงนี้นะคะ นี่ก็คือ Public แล้วเรียบร้อยนะ คนส่วนใหญ่มักจะเลือกกดไปที่ Patreon เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่า Patreon นั้น โหลดง่าย คลิกตรงนี้ปุ๊บแล้ว โหลดเลย นะคะ คลิกตรงนี้ปุ๊บแล้วโหลดเลย คอนเซปต์ของคุณ Simpliciaty เนี่ยเวลาเขาปล่อยเนี่ยพอเข้ามาที่หน้า Patreon ปุ๊บเขาจะมีอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วนะคะ จะเป็นที่จะอัปเดตใหม่ๆต่อจากนี้นะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้นิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเก่ากว่านั้นปีที่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมือนกันแหละ อันนี้คือส้มจะอธิบายณปัจจุบันนะคะ ว่าคอนเซปต์การโหลดของเขาเป็นแบบนี้นะคะพอเข้ามา Patreon เนี่ยเขาจะมีให้เลือกโหลด 2 อัน เลือกโหลดเลยก็ได้ 2 อันนะคะ ก็คืออันนี้คือเป็น Hair Spectrum Collection zip เนี่ย ก็คือเป็นทรงผมของเวอร์ชันทรงผมนี้ ทรงผม Amanda เนี่ย ทรง Amanda เนี่ย อันนี้เป็นเวอร์ชั่นของผู้ใหญ่นะคะ ส่วนอีกไฟล์หนึ่งที่เป็นAmanda Hair Toddler Shield zip อันนี้จะเป็นของเวอร์ชั่นเด็กวัยเตาะแตะแล้วก็เด็กโตนะคะ อ่ะ อยากได้ทั้งหมดก็โหลดไปทั้งหมดเลยค่ะ แล้วเราก็ไปดูตรง หน้าดาวน์โหลดของเรา เราจะได้มาเป็นไฟล์ zip ปุ๊บ แล้วเราก็คลิกขวาแล้วก็เลือกWinRAR แล้วก็ Extract here นะคะปุ๊บเสร็จแล้วเราจะ ลบไฟล์ zip ทิ้งไป แล้วเราก็จะมาดูกันในลายทรงปุ๊บ จะอันไหนไฟล์ชื่อไฟล์ไหนที่มีคำว่า Spectrum ไฟล์นั้นคือไฟล์ที่ทำมาเพื่อให้ใช้กับ mod Color Slide นะคะ เราก็จะดูนะคะ อันนี้ก็คือ จะมีแค่ของ ไฟล์เด็กนะคะ นี่ไฟล์เด็ก <coughs> ขออภัยค่ะ <laughs> ติดคอนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเรากลับมาดูนี่นะคะ ใน เมื่อกี้ส้มแตกไปเลยทีเดียว2อันเลยไม่ได้ให้เห็นกันนะคะเดี๋ยวส้มจะจับให้ดูนะคะไฟล์นี้ไฟล์นี้ไฟล์นี้ อยู่ในซิปเดียวกัน อยู่ในซิปเดียวกันที่เป็นไฟล์ซิปนี้นะคะ ที่เป็นไฟล์ซิปนี้ที่ชื่อว่า Amanda Hair Spectrum Collection นะคะพอแตกมาจะเป็น3ไฟล์นี้ค่ะซึ่งจะเป็นเวอร์ชั่นผู้ใหญ่เวอร์ชั่นเด็กโตแล้วก็เวอร์ชั่นเด็กวัยคลานนะคะ นี่แล้วก็อีก2อันนี้นะคะ จะเป็นอันนี้ค่ะที่เราโหลดมาเนี่ย Amanda Hair Toddler Shield นะคะก็จะเป็นแตกมาจะเป็น2ไฟล์นี้ก็คือเป็น Amanda Hair ของเด็กโตที่เป็นเวอร์ชั่นปกติหรือ main file นะคะกับอีกอันนึงก็คือ Amanda Hair Toddler ก็คือเป็นเวอร์ชั่นปกตินะคะ แต่ว่า แล้วเวอร์ชั่นปกติของ ผู้ใหญ่ล่ะเนี่ยมันจะต้องมี Amanda Hair package อีกอันหนึ่งที่ไม่มีคำว่า Spectrum หลายๆคนที่มาโหลดเนี่ย เจอปัญหาว่าพอโหลดเสร็จปุ๊บจาก Patreon ปุ๊บแล้วเขาก็แตกไฟล์แล้วก็เอาไปโยนลงโฟลเดอร์ mod เลย แต่ว่าพอเข้าเกมไปเขาไม่มีตัว main file หรือไฟล์ปกตินะคะซึ่งทำให้เขาเลือกสีไม่ได้เพราะว่าอันนี้คือโหลดไปแค่นี้แล้วก็เอาไปโยนลง แฟ้ม mod เลยนะ <laughs> ส่วนใหญ่นะคะที่แบบผิวเผินลงแบบผิวเผินค่ะก็คือแบบโหลดแล้วก็แตกไฟล์แล้วก็ไปโยนปุ๊บแต่พอเข้าเกมแล้วก็จะเจอปัญหา <laughs> ซึ่งไอตัว mod ที่มันเป็นสเปกตรัมเนี่ยพอไปอยู่ในเกมแล้วถ้ามันไม่มีตัว mod นะคะตัวหลักอะตัว mod Color Slide อะมันจะไม่สามารถเลือกสีได้เลย ซึ่งคนก็เข้าใจเอ๊ะ mod เสียหรือเปล่าจริงๆเราไม่ใช่นะคะ เราก็ต้องกลับมาที่เราจะต้องโหลด mod ตัวนี้ไปลงด้วยนะคะคือ mod Color Slide for Hair Closet and Accessory V2M นะคะซึ่งพัฒนาโดยคุณ The Pancake One and Misoreyuki นี่ในรายละเอียดเนี่ย ก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงก็คือส้มจับใจความก็คือข้างบนเนี่ยก็คือเป็นเวอร์ชันที่เขาอัปเดตนะคะล่าสุดเลยก็คือเขาอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 11 มีนาที่ผ่านมานะคะเฉพาะที่เป็น UI ไฟล์แล้วก็เลื่อนลงมานะเราก็ดูนะคะว่ามี2เวอร์ชันให้เลือกโหลดนะคะ เลือกโหลดแค่1ไฟล์เท่านั้น เขาบอกว่าอันนี้ก็คือสำหรับ คนที่ไม่ได้ลง mod More Column นะคะกับอีกอันหนึ่งก็คือ More Column Compatible นะคะก็คือเป็นตัวที่รองรับ support กับ mod More Column นะคะ mod More Column คือ mod อะไร mod More Column ก็คือ mod เพิ่มแถว ของ ไอเทมอะค่ะที่อยู่ในหน้า CAS นะคะ Create a Sim ที่เป็นให้เราเลือกค่ะ โดยปกติตัวเกมจะมีแค่ 2 แถว แต่ว่าบางคนเขาลงเพิ่มอาจจะแบบ 3 คอลัมน์3 แถว 4 แถว 5 แถวแล้วแต่ค่ะ เพื่อให้มันดูง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าใครลง mod ตัวนี้ไว้แล้วนะคะ ก็แนะนำให้โหลดเป็นเวอร์ชันนี้ค่ะ ที่รองรับกับตัว More Column นะคะ ไปลง แต่ถ้าใครไม่ได้ลง mod More Column ก็โหลดอันแรกนะคะ ไปลง แล้วก็ดาวน์โหลดอันนี้ไม่ต้องแตกไฟล์ปุ๊บ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วปุ๊บ เอาไฟล์นะคะ คลิกขวาแล้วก็ cut ไปลงที่ Document Electronic Art The Sims 4 mod ได้เลยค่ะ ในส่วนของส้มเนี่ยส้มจะลงไว้ที่โฟลเดอร์ 15 ที่เป็น Other ก็คือโฟลเดอร์นี้ replace ไปเพราะว่ามี เอาไว้ให้ส้มเข้าใจว่าทั้งหมดที่ส้มลงในโฟลเดอร์ 15 Other ของส้มนี้นะคะ ไม่ได้ทุกเครื่องไม่ได้มีแบบส้มนะคะ เพราะว่าทุกเครื่องเข้ามาแบบปุ๊บเข้ามาก็คือ mod แล้วก็วางได้เลยก็ได้หรือว่าแล้วแต่การจัดการของส้ม แต่ว่าการจัดการของส้มคือ mod อะไรก็แล้วแต่ที่ส้มเอามาลงในโฟลเดอร์ 15 Other เนี่ยมันคือ mod ระบบ มันคือ mod ที่ยุ่งเกี่ยวกับระบบ เวลาที่ตัวเกมมีปัญหาอะไร hang bug นู่นนี่นั่นปุ๊บ หรือว่าอัพหนังอัปเดตมาเข้าเกมแล้วมีปัญหานู่นนี่นั่น ส้มจะย้าย mod ที่อยู่ในโฟลเดอร์ Other ของส้มอันเนี้ยออกไว้ก่อนเลย เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือ mod ระบบ นะคะ นี่คือวิธีจัดการของส้มนะคะ ใครจัดการเป็นยังไงก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะ อ่ะ ปุ๊บเสร็จแล้ว อีทรงผมที่เราโหลดไว้อะค่ะ ทรงผมที่เราโหลดไว้ นะคะ อันนี้นะคะ ก็โหลดมานะคะ แล้วก็ เอามาวาง เอามาวางในโฟลเดอร์ mod ปกติเลยของส้มลงไว้ที่ Creator by Simpliciaty นะคะ เพราะว่าส้มโหลดของเจ้านี้ไว้เยอะนะคะ ส้มก็แยกหมวดหมู่แบบนี้นะคะ แยกโดย Creator ปุ๊บ อันนี้คือจบแล้วนะคะสำหรับ คนที่โหลด คนที่ต้องการจะใช้ที่เป็นแบบสเปกตรัมหรือว่าใช้ร่วมกับ Color Slide นะคะ อย่างที่ส้มบอกวิธีแยกไฟล์ก็คืออันไหนที่ ไม่มีคำว่าสเปกตรัมก็คือไฟล์ปกติ แล้วก็อันไหนที่มีชื่อว่าสเปกตรัมเนี่ยคือไฟล์ที่ใช้กับ Color Slide นะอ่ะโอเค แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้อยากจะยุ่งเกี่ยวกับ ตัว Color Slide อะค่ะไม่อยากวุ่นวายกับ mod ตัวนั้นนะคะ ไอ้เวอร์ชันที่มันลงท้ายว่าสเปกตรัมไม่ต้องลง และจะเห็นได้ว่าตัว main file ของ ทรงเวอร์ชันผู้ใหญ่เนี่ยมันไม่มีอ่ะกลับมาดูที่ หน้าดาวน์โหลดนี่นะคะ นี่ คลิก here to download นะคะ กลับมาดูที่หน้าเดิมที่เราดาวน์โหลดทรงผมไปนะคะ จะเห็นตัวใหญ่ๆว่า click here to download main file ก็คือว่าเขาบอกไว้ว่าโหลด main file หรือไฟล์ปกติที่นี่ แล้วก็คลิกไปนะคะ มันจะเด้งไปที่อีก host หนึ่งก็คือ CurseForge ของ Simpliciaty นี่นะคะ เราก็คลิกไฟล์ปุ๊บ แล้วก็คลิก ตรงนี้นะคะ แล้วก็ install เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัยค่ะ คลิกที่ดาวน์โหลดค่ะ เขาแยกโหลดเฉพาะ main file ของเวอร์ชันผู้ใหญ่อะค่ะ ให้มาอยู่ใน CurseForge โดยเขาให้ เหตุผลว่า เดี๋ยวนะ ให้เหตุผลว่าเป็นการแบบเหมือนโหลดผ่าน CurseForge เนี่ยจะเป็นการสนับสนุนเขา นี่นะคะ นี่ก็คือเหมือนเป็นการแบบ support ผลงานของเขา ส้มไม่แน่ใจว่าแยกยังไงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนี่ก็คือผ่าน Patreon นี่ก็คือต้นทางเขาเหมือนกัน ก็คือโหลดจากที่นี่ก็คือเป็นการไม่ว่าจะลิงก์ Patreon หรือว่า CurseForge นะคะ ก็คือเป็นการสนับสนุนเขาโดยตรงนั่นเองนะคะ อ่ะ ปุ๊บเสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวนี้มานะคะ คลิกขวาแล้วก็ attach here นะคะ นี่ ก็คือจะเป็น main file นะคะ หรือไฟล์ปกตินั่นเอง ก็ตัดแล้วก็เอามา วางในโฟลเดอร์ mod ของเรานะคะ ไอตัวนี้มันสามารถอยู่ด้วยกันได้อยู่แล้วนะคะ มันไม่จำเป็นไอตัวที่เป็นทรงผมนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเลือกว่าจะลงสเปกตรัมหรือว่าลงเวอร์ชันปกตินะคะ สามารถลงทั้งสองไฟล์ควบคู่ไปกันได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครจะ ใช้แค่ไฟล์ปกติก็โหลดลงแค่ไฟล์ปกติก็ได้นะคะไอตัว mod color slider ก็ไม่ต้องไปโหลดลงนะอ่ะหวังว่า ส้มจะไม่อธิบายให้งงกันใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่ายังงงอะไรตรงไหนอยู่นะคะ คอมเมนต์ถามไว้ได้นะ แล้วเดี๋ยวส้มจะมาตอบให้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ส้มด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ Subscribe ก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ